สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านนะครับ และผู้ที่ศรัทธาในบารมีของหลวงพ่อรวยปาสาธิโกนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาสอนวิธีการดูนะครับ เหรียญเก๊และก็เหรียญแท้นะครับของเหรียญกฐินปี 2554 นะครับผมเป็นเหรียญที่ออกจากวัดตะโกนะครับผมคลิปวิดีโอก่อนหน้านะครับ ผมเคยรีวิวไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ เหรียญกฐินปี 54 นะครับ แต่คลิปวิดีโอนั้นผมไม่มีเหรียญเก๊มาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ วันนี้ได้ความอนุเคราะห์นะครับจาก พี่ๆนะครับ ในวงการของหลวงพ่อรวยนะครับ ส่งเหรียญเก๊มาให้ทำคลิปวิดีโอเพื่อที่จะให้ความรู้กับผู้ที่กำลังจะเช่าซื้อเช่าเก็บเช่าบูชาเช่าสะสม จะได้ไม่โดนหลอกกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเงินฟรีๆกันนะครับวันนี้เลย ถือโอกาสฤกษ์งามยามดีนะครับ มาทำคลิปวิดีโอสอนวิธีการดูเหรียญเก๊เหรียญแท้กันนะครับมาครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ มีพี่ๆน้องๆ หรือว่าท่านใดนะครับ พอทราบไหมครับ ถ้าดูจากหน้าเหรียญเผินๆแบบนี้นะครับ ว่าเหรียญซ้ายหรือเหรียญขวานะครับ เป็นเหรียญเก๊เหรียญไหนเป็นเหรียญแท้ ถ้าพี่ๆดูออกก็ถือว่าสอบผ่านในระดับหนึ่งนะครับ อย่างน้อยๆก็ไม่โดน พวกที่หากินแบบ ง่ายๆ เอาเหรียญแท้ไปปั๊ม แล้วก็ทำออกมาหลอกขายให้คนที่เขาศรัทธาเสียเงินไปฟรีๆนะครับ เพราะว่าเงินทองยุคนี้นะครับ หายากนะครับ หายากนะครับ ยังไงก็ก่อนจะเช่าซื้อหาก็ควรศึกษารายละเอียดให้ดีก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะบอกนะครับ เหรียญทางซ้ายมือนะครับ จะเป็นเหรียญแท้นะครับ และเหรียญทางขวามือจะเป็นเหรียญเก๊นะครับ เหรียญเก๊เหรียญนี้นะครับ ผมได้ลองดูแล้วนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ประมาณ 60-70% เลยนะครับ เมื่อเปรียบเทียบกับเหรียญแท้นะครับผม มันจะมีเก๊อีกรุ่นหนึ่งนะครับ เก๊แบบระดับต่ำๆเลยนะครับ ผิวเหรียญจะเป็นผิวขรุขระนะครับผมมีเส้นเสี้ยนอะไรเต็มไปหมดเลยนะครับ อันนั้นคือดูง่ายๆ ดูง่ายมากนะครับ อันนั้นคือดูง่ายเลยนะครับผม แต่อันนี้เหมือนเก๊ยกระดับขึ้นมานะครับ อันนี้จะเป็นเก๊ยกระดับขึ้นมาอีกระดับหนึ่งประมาณ 60-70% นะครับ ในความเหมือนนะครับ ในรายละเอียดของเหรียญนะครับ มาเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญแท้ก่อนนะครับ นี่นะครับ เหรียญทางซ้ายนะครับ เหรียญนี้นะครับ จะเป็นเหรียญแท้นะครับ ผมจะเป็นเหรียญแท้นะครับ ดูโดยรวมก่อนนะครับ ผิวนะครับ ผิวของเหรียญจะเรียบตึงนะครับ นี่นะครับ โดยรวมนะครับ ผิวของเหรียญจะเรียบตึงนะครับผม เดี๋ยวผมซูมให้ดูใบหน้าหลวงพ่อชัดๆนะครับ นี่นะครับ สังเกตนะครับ จุดแรกนะครับ เส้นเกศานะครับผมเส้นผมนะครับของหลวงพ่อนะครับ จะต้องละเอียด เป็นเส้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 นจะต้องละเอียดดูแล้วสบายหูสบายตานะครับ ใบหน้าหลวงพ่อจะเหมือนหลวงพ่อมีชีวิตอยู่จริงเลยนะครับ เป็นเหรียญมีชีวิตเลยนะครับ เหรียญนี้นะครับ ส่วนที่2นะครับ เส้นหน้าผากนะครับ ลองสังเกตเส้นหน้าผากดูนะครับ จะลึกนะครับ ผมจะลึกนะครับ จะคมชัดนะครับ ผมจะลึกนะครับ แล้วส่วนที่4นะครับ ดวงตานะครับ จะเป็น จะเป็นดวงตาของหลวงพ่อนะครับ ดวงตานะครับ จะเป็นเม็ดกลมนะครับ เหมือนไข่ปลา เห็นไหมฮะ เปลือกตานะครับ เส้นดวงตา ช่วงโหนกคิ้วนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ สวยมากๆนะครับ เหรียญจริงจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ แบบนี้เท่านั้นนะครับ ริมฝีปากหลวงพ่อนะครับ ลูกกระเดือกนะครับ ลูกกระเดือกหลวงพ่อนะครับ จะต้องเป็นเม็ดนะครับ เส้นคอนะครับ เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ใบหูนะครับ ดูโดยรวมก่อนนะครับ อันนี้ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับผม ผิวเหรียญนะครับ ตึงนะครับ ต่อมาครับ จุดสำคัญนะครับ จะเป็นโค้ดนะครับผม นี่นะครับ จำลักษณะโค้ดให้ดีนะครับผม จำลักษณะโค้ดให้ดีนะครับ ลักษณะการตอกจะลึก จะลึกโดยประมาณนี้นะครับ จะลึกประมาณนี้นะครับ จะไม่ลึกจนเกินไป จะไม่ลึกจนผิวเหรียญยุบลงไป เยอะอะไรขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวผมตะแคงให้ดูนะครับ กล้องไม่โฟกัสต้องขออภัยแล้วนะนี่นะครับ นี่นะครับ จะลึกประมาณนี้นะครับ จะไม่ลึกจนเกินไป แล้วก็จะไม่ตื้นจนเกินไปนะครับ โค้ดจะต้องคมชัดแบบนี้นะครับผม นี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ด้านหน้า อันนี้เหรียญแท้นะครับ ต่อไปเดี๋ยวผมจะให้ดูเหรียญเก๊ด้านหน้าบ้าง นี่นะครับ ดูนะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญเก๊นะครับ ดูเปรียบเทียบกันไปเลยนะครับผม นี้จะเป็นเหรียญเก๊นะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ อันดับแรกเลยนะครับ ดูผิวเหรียญก่อนนะครับ ผิวเหรียญ เหรียญนี้ก็ถือว่าเรียบในระดับหนึ่งนะครับ ถือว่าเรียบในระดับหนึ่งนะครับ แต่ เรียบยังไงก็ไม่เหมือนเหรียญแท้แน่นอนนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมฮะ จะมีความเหมือนกระด้างกว่านะครับผม นี่นะครับ เห็นไหมฮะ เรียบจริงนะครับ แต่เหมือนจะมีผดเล็กๆนะครับผม จะไม่เรียบแบบเรียบไปเลยเหมือนเหรียญแท้นะครับ นี้เหรียญแท้นะครับ จะไม่มีผดอะไรขึ้นมาเลยนะครับผม นี่นะครับ แต่อันนี้ดูเหรียญเก๊นะครับ เดี๋ยวผมเอียงให้ดู เห็นไหมฮะ เหมือนจะมีผดอะไรสักหน่อยนะครับ จะไม่เรียบไปเลยเหมือนเหรียญแท้นะครับ อันนี้ผิวนะครับผม ต่อมาเรามาดูเกศากันบ้างนะครับ หรือเส้นผมนะครับ นี่นะครับ เส้นผม ดูนะครับ จะไม่คมนะครับ จะไม่คมชัดเหมือนเหรียญแท้นะครับ จะไม่คมชัดเหมือนเหรียญแท้นะครับ ทำยังไงก็ไม่มีทางที่จะคมชัดเหมือนเหรียญแท้ไปได้แน่นอน อันนี้ดูเหรียญแท้นะครับ จะคมและชัดมากๆนะครับ จะคมและชัดมากๆนะครับ ส่วนนี้เหรียญเก๊นะครับผม เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ เห็นความแตกต่างไหมครับ แต่ถ้าคนดูไม่เป็นหรือว่าคนไม่เคยเห็นเหรียญแท้มาก่อนนะครับ ก็จะคิดว่าเหรียญนี้เป็น เหรียญแท้แน่นอนนะครับ โดนแน่นอนครับผม ต่อมาดูเส้นหน้าผากนะครับ จะไม่คมเท่าไหร่นะครับผม ดูดวงตาหลวงพ่อนะครับ ต่อไปดูดวงตานะครับ ดูโหนกคิ้วนะครับผม คือเหรียญมองยังไงก็ ถ้าคนไม่เคยเห็นเหรียญแท้ คือโดนอ่ะ โดนแน่นอนครับผม แต่ถ้าคนเคยผ่านเหรียญแท้มาแล้ว เหรียญนี้ก็มองเผินๆก็รู้ว่าเก๊แน่นอนนะครับ นี่นะครับ อันนี้ดวงตา ดูริมฝีปากหลวงพ่อนะครับ ดูใบหูนะครับ ดูเส้นต่างๆนะครับผม ดูเม็ดกระเดือกนะครับ จะไม่กลมเป็นไข่ปลาเหมือนเหรียญแท้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เทียบให้ดูนะครับ นี่เหรียญแท้นะครับ จะชัดแบบนี้นะครับผม เส้นคออะไรต่างๆจะชัดมากๆนะครับสำหรับเหรียญแท้ อันนี้เป็นเหรียญเก๊นะครับผม เหรียญเก๊ ต่อมาเรามาดูโค้ดนะครับ จุดสำคัญนะครับ โค้ด นี่นะครับ ดูโค้ดนะครับ โค้ดเหรียญเก๊นะครับผม เห็นไหมฮะ คือเส้นจะไม่เสมอแน่นอนนะครับ มีปลายเรียว มี ลึกบ้าง ตื้นบ้างนะครับ นี่อันนี้จะเป็นเหรียญแท้นะครับ นี่นะครับ จะสม่ำเสมอกันนะครับผม การตอกลงไปนะครับ คือต่างกันมากๆเลยนะครับผม นี่นะครับ ด้านหน้าจะประมาณนี้นะครับ อันนี้จะเป็นด้านหน้านะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราจะให้ดูด้านหลังกันนะครับผม นี่นะครับ ด้านหลัง ด้านหลังนี่ความแตกต่างจะชัดเจนมากๆนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเหรียญแท้กันก่อนนะครับ อันนี้จะเป็นด้านหลังของเหรียญแท้นะครับ ลักษณะโดยรวมก็คือสวยงามนะครับ ผิวเหรียญเรียบตึงนะครับ ตัวหนังสือตั้งเป็นแท่งนะครับ เป็นสันขึ้นมานะครับ ดูแล้วสบายหูสบายตานะครับผม นี่นะครับ ฟอนต์นะครับ จำฟอนต์ ลักษณะฟอนต์ตัวหนังสือให้ดีนะครับ ขนไก่นะครับ ดวงตาไก่นะครับ หงอนไก่เล็บนิ้วเท้าไก่นะครับ แล้วก็พระปิดตาด้านบนนะครับผม ดูลักษณะยันนะครับผม อันนี้ให้ดูโดยรวมก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะครับผม ต่อไปดูให้ดูเหรียญเก๊เผินๆก่อนนะครับ นี่นะครับ ตัวหนังสือฟอนต์นะครับจะมนๆนะครับไม่ตั้งเป็นแท่งเป็นสันคมขึ้นมาเหมือนเหรียญแท้นะครับ ดูขนไก่นะครับดูดวงตาไก่นะครับหงอนไก่นะครับเล็บเท้าไก่นะครับ นี่นะครับแล้วดูนี่นะครับขอบเหรียญนี่นะครับ มาเดี๋ยวเรามาเจาะรายละเอียดกันนะครับเดี๋ยวให้ดูเหรียญแท้ก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับ สังเกตผิวก่อนนะครับอันดับแรกสังเกตผิวก่อนนะครับผิวจะเรียบตึงนะครับยันขอบเหรียญเลยนะครับผิวจะเรียบตึงยันขอบเหรียญเลยนะครับขอบเหรียญนี้นะครับผม ต่อมามาดูตัวหนังสือนะครับจะตั้งเป็นแท่งเป็นสันเห็นไหมฮะ พระปิดตานะครับเดี๋ยวซูมให้ดูนะครับ พระปิดตานี่นะครับจะคมชัดแบบนี้นะครับจะคมชัดแบบนี้เลยนะครับสะดือนิ้วมือนะครับผม ต่อมานะครับดูดวงตาไก่นะครับ นี่นะครับดวงตาไก่นะครับ ดูหงอนนะครับหงอนไก่นะครับ ต่อมาเป็นเล็บเท้านะครับเล็บเท้าไก่นะครับ ตัวหนังสือยันนะครับ นี่นะครับจำลักษณะนี้ให้ดีนะครับต่อมาเดี๋ยวมาดูเหรียญเก๊กันบ้างนะครับ อันดับแรกเลยดูผิวก่อนนะครับผิวเหรียญนะครับ เห็นไหมครับจะไม่เรียบตึงเหมือนเหรียญแท้เลยนะครับจะมีเหมือนผดอะไรเล็กๆสักอย่างนะครับผม เห็นไหมฮะ นี่นะครับ ต่อมานะครับนี่ดูสันนะครับดู ขอบเหรียญนะครับ เป็นเส้นเสี้ยนเต็มไปหมดเลยนะครับเหมือนคล้ายๆกับ รอยตะไบอะไรสักอย่างนะครับ เห็นไหมฮะขอบเหรียญจะไม่เรียบตึงเหมือนเหรียญแท้เลยนะครับเห็นไหมฮะ มีรอยหยักรอยตะไบอะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลยนะครับผม ดูตัวหนังสือนะครับ ไม่ตั้งเป็นแท่งสันนะครับผมจะกลมๆมนๆยังไงไม่รู้ฮะ ดูนะครับจะมนๆ กลมๆนะครับดูแล้ว ไม่ใช่ครับยังไงก็ไม่ใช่เหรียญแท้แน่นอนนะครับ ดูขนไก่นะครับ ดูดวงตาไก่ครับเห็นไหมฮะ โอ้ยิ่งหงอนถ้าดูหงอนนี่ยิ่งชัดใหญ่เลยนะครับผมถ้าของแท้จะตั้งเป็นสันคมเลยนะครับขนกงขนไก่นี่จะตั้งเป็นสันคมจะไม่มนแบบนี้นะครับ นิ้วเท้าไก่นะครับ นี่นะครับดูแค่นี้ก็ตีไปเลยครับเก๊ 100% นะครับผมเดี๋ยวผมจะ เทียบให้ดู ทั้งสองเหรียญนะครับเหรียญแท้และเหรียญเก๊ ดูนะครับ ดวงตาไก่ขนไก่หงอนไก่ดูแค่นี้ก็รู้เลยครับว่าเก๊นะครับผม ยิ่งตัวหนังสือยิ่งชัดเจนเลยนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ เหรียญกฐินปี 2554 หรือเรียกกันอีกอย่างว่าเหรียญหน้ายักษ์นะครับ วันนี้ก็น่าจะได้ความรู้ โดยรวมไม่มากก็น้อยนะครับ อย่างน้อยๆก็พอมีภูมิคุ้มกันให้ตัวเองนะครับ เวลาจะไป เช่าหาบูชานะครับ หรือว่าอยากเก็บสะสมนะครับ ก็พยายามนะครับ ศึกษาข้อมูลก่อนนะครับผม หรือว่าถ้าใคร มีข้อสงสัยหรือว่าข้อขัดข้องอะไรก็สามารถทักมาได้นะครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ใต้คลิปวิดีโอนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิป วิดีโอแบบนี้ การให้ความรู้แบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับผม สวัสดีครับ